สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้เปลี่ยนสถานที่นะคะ ช่วงหลังๆ มานี่ค่ะนะคะ จะเป็นคลิปที่อยู่โรงพยาบาลเด้อค่ะพี่น้อง มาเฝ้าไข้เจ้านายนะคะ มื้อนี้พามากินเส้นหมี่นะคะ เส้นหมี่ขาวเย็นตาโฟค่ะนะคะ กับเกี๊ยวกรอบนะคะ พี่น้อง กินก็สิประมาณนี้เด้อค่ะ เบี่ยงออกมาก่อน ซดฮ้อนๆ ถ้วยชามอยู่โรงพยาบาลเขาเจ้าก็มีให้เด้อพี่น้อง แต่ว่าเยาชอบแบบนี้ เป็นคนที่มักกินเย็นตาโฟมากๆ อยู่นี่ก็สิเน้นเป็นอาหารจานเดียวเลยค่ะ บางเทื่อกินก็สิฟ้าวๆ ฟั่งๆ แหน่ เพราะว่ากินอยู่โรงพยาบาล หมอเข้าๆ ออกๆ ลืมบอกว่าเป็นเย็นตาโฟต้มยำเลยค่ะ อาจจะเป็นคลิปสลับสับเปลี่ยนนะคะพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวแหน่ ซึ่งเยาเฮ็ดไว้ ถ่ายไว้ แล้วก็คลิปกินข้าวแหน่นะคะ จะลงของเก่าให้เบิด แล้วก็จะไล่ลงของใหม่ที่เฮ็ดอยู่ในโรงบาลนะคะ ก็อยู่ในโรงบาลก็สไตล์แบบนี้นะคะ เพราะว่าเบิ่งทรงแล้วคือสิบ่ได้ออกง่าย จะเป็นแบบใดก็บ่ฮู้ค่ะ เพราะว่าลาวเฒ่าแล้ว เจ้านายผู้เฒ่า ก็สำหรับคลิปส้มตำ พวกข้าวปุ้น ขนมจีนแบบที่เยาเคยกินแบบยำหรือว่าซาวน้ำปลาร้านี่ก็คือสิงดไปก่อนค่ะ ซดร้อนๆ ช้อนก็คันน้อย <laughs> พี่น้องสิว่าคือสิท้าวคักแท้กินเทิงถ้วยซะนะคะ มันแบบว่าเราเฝ้าไข้แล้วแบบบ่ค่อยได้นอนพี่น้อง แล้วก็ได้กินร้อนๆ แล้วมันมีแฮงนะคะ นี่ล่ะเขาเจ้าว่าบ่มีหยังแน่นอนในชีวิตอีหลีเด้อค่ะ แซ่บนะคะ ไปละค่ะพี่น้องนะคะ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวมีข่าวอัปเดตอิหยังเรื่องเกี่ยวกับเจ้านายนะคะ เดี๋ยวเยาสิมาบอกให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้ให้เข้าที่เข้าทางก่อน สิได้อยู่หรือสิได้กลับบ้านนะคะ มาฟังเบิ่ง เพราะว่าผู้เฒ่า 94 95 เป็นปอดอักเสบ แบบติดเชื้อในปอดจั่งซี้นะคะ โอกาสที่สิอันนี้ก็คือว่าล่ะผู้เฒ่านะคะ พี่น้องก็ลองเบิ่งนะคะ หลังจากเยาเบิ่งไปเรื่อยๆ แล้วเป็นจั่งใดสิมาบอกอีกรอบหนึ่งนะคะ พี่น้อง ไปละค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ